ฮัลโหลว่าไง
เธอเรามาถึงท่าพระจันทร์แล้วนะ เขาบอกว่าเพิ่งครบรอบ แปดสิบเจ็ด ปีเลยนะเนี่ย
เอ้าเหรอ เออแล้วเป็นไงมอสวยปะ
อืม แล้วเมื่อก่อนที่มอทอมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะเธอ
โอ้โห เยอะแยะเลย เธอลองฟังเพลงนี้ดิ
อืม
ที ยู Welcome แปดสิบเจ็ด ปี ที ยู Everybody
แปดสิบเจ็ด ปีธรรมศาสตร์
Everybody
ที ยู Welcome แปดสิบเจ็ด ปี ที ยู
พวกเราสามคนจะพาย้อนประวัติศาสตร์ในวันสถาปนาตั้งใจฟังนะอย่าพลาด เรื่องของมอทอที่เรียกยาวๆว่าธรรมศาสตร์ร่วม แปดสิบเจ็ด ปีเริ่มต้นจากจุดสตาร์ท เรื่องมันเริ่มตอน สองสี่เจ็ดเจ็ด มหาลัยของเราเปิดทำการได้สำเร็จ มีท่านปรีดีประสานกา มีคำว่าและการเมืองต่อท้ายแต่ไม่นาน
ที่เห็นในลานโพต้นโพต้นใหญ่ปลูกเมื่อไรก็ไม่รู้แต่กว่ากว่ามหาลัย กิจกรรมการเมืองที่นี่ก็ใช้สัญลักษณ์ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย มาถึงอีเวนต์สำคัญแห่งความสำเร็จ จุฬามอทมหาลัยแห่งความเผ็ด ฟุตบอลประเพณีงานดังทุกคน get นัดแรกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสี่เจ็ดเจ็ด
สองสี่เจ็ดเจ็ดสองปีต่อมาที่ท่าพระจันทร์ตอนนี้มีอาคารอยู่หลายสี่หลายแต่แล้วเราก็เชื่อทั้งหมดด้วยกัน เป็นแม่ดวงแปดเหลี่ยมที่ iconic รู้ยัง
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 รู้ยัง เป็นแม่ดวงแปดเหลี่ยมที่ iconic รู้ยัง
สองทศวรรษผ่านไปจอมพลปพิบูลสงครามเป็นอธิการมหาลัยกำเนิดสร้างหอประชุมขนาดใหญ่ให้พวกเราชาวมอทอรับปริญญาหลายหมื่นใบ
จนมาสิบสี่ตุลาเผด็จการสิบปีแสนยาวนานนักศึกษาต่างเข้ามา เริ่มชุมนุมที่นี่ส่วนลายเส้นอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเหตุการณ์ในวันนั้นยังคงถูกเล่าขาน หก ตุลา หนึ่งเก้า วันสำคัญเป็นตำนาน นักศึกษามอทประชาชนร่วมประสานพลังต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไปถึงหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย
อุทกภัยซาเซ็งก็เดินเข้ามาสองห้าห้าสี่มาทอชุมน้ำวันนี้สองไม่สู่พักพิงชั่วคราวก็เพราะธรรมศาสตร์สอนให้พวกเรารักประชา รักประชา ชน
เมื่อโลกเราเผชิญกับ pandemic ประชากรชาวไทยเดือดร้อนจากโควิด
ธรรมศาสตร์ take action เร็วมากสิโรงพยาบาลสนามแห่งแรกถือกำเนิดที่รังสิต
ทั้งหมดคือเรื่องราวที่เป็นตำนานใน แปดสิบเจ็ด ปี ที่จริงยังมีเรื่องราวจนถึงบัดนาวอยู่อีกมากมีถ้าอยากจะเพิ่มเติมก็เชิญชมกันได้ที่นี่ Thammasat University ต้อนรับ
Everybody, everybody, everybody,
Everybody
T U welcome แปดสิบเจ็ดปี T U Everybody, everybody,
Everybody T U Welcome แปดสิบเจ็ด ปี T U
Everybody, everybody, Everybody T U welcome แปดสิบเจ็ด ปี T U.